ไหนย่ามาหรือยัง ไปรับยาเร็ว
ไหนไปขึ้นไป ดึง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 เย้ ดึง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 โอ้ เอาขึ้นขึ้น
ดีใจก่อน
ดีใจดีใจโอ้
เย้ โอ้โหมีความสุข
อะไรอย่านะอย่านะอย่านะ
เดี๋ยวย่ามน้ำก่อนล้างมือเลย ปลารู้ด้วยมตาดีนะนี่ปลา
ย่าถืออะไรมาย่าถือมาโอ้ ย่าถืออะไรมา เอ้ยกี้นั่นแหละลูก อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันไอ้กี้นะพ่อบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่เอา หุ้ยย่าซื้ออะไรหนมหนมหนมไปดูหนมไปดู เปิด
โอ้ตุจีน
โอ้
โอ้ ตีน้อย
อันนี้เขาให้มา เพียบเลย
ใครละไหน
ป้าปุ้ยให้มานี่ร้านตรงข้ามหมดเลิกขาย
โอ้โห ของใครนี่นะของฟิวไหมครับ
เลย
มาให้ปุ้ยให้มาเยอะแยะเลย
โอ้โหเก่ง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 ลูกฟิวได้เสื้อด้วย
มันยังไม่ล้างลูก มันยังไม่ล้าง มันมีหมวกมันแหละพอดีละหมวกอันนี้
ตึงตึงดึงดึงตึงเอาเต้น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 โชว์ปู่ดิตึงตึงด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 ึงตึงตึงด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 ึงตึงโอ้โอ้ตึงตึงตึงเอาเต้นโชว์ปู่เต้นโชว์ปู่อ่ะตึงตึงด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 ึงตึงโอ้โอ้เย้ ไหนไหนปู่เอ็กซ์ไซส์ท่าไหนปู่ออกกำลังกายท่าไหนดูดูดู เออโอ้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  นี่โอ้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 
ผ้าใครเอาไปเนี่ยใครได้ผ้าสวยๆไปเลยเนี่ยไป
มีของใคร
อ่ะหยิบไปหยิบ
ใส่โชว์ก่อนตัวนึง
ขอก่อนโอ้ยตึงตึงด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 ึงเอ้าเอ้าตึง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 ดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงตึง เอ้าตึงตึงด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 ึงตึงโอ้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 ตึงตึงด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 ึงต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 ึงดึงตึง โอ้โห ไหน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  ไหนไหนไหนย่อพื้นย่อพื้นย่อพื้นเอ้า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  เอ้าย่อพื้นย่อพื้นหน่อยเอ้าโอ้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  โอ้โอ้วิดพื้นวิดพื้นโอ้โหโอ้โหออกกำลังกาย โอ้โห
ล้มลูกล้ม
โอ้โหโอ้ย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 ตึงตึงดึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงดึงตึงได้เสื้อไหมนู่นเสื้ออยู่กับแม่เสื้ออยู่กับแม่ไป วิ่งไปเอาเสื้อไป โอ้นี่ไง
ใส่ได้น่าจะได้นะ
น่าจะได้นะลูกนะ
ไว้ใส่อยู่บ้าน
เก่ง
อ่ะใส่กางเกงใส่กางเกง
นี่ละแบบของหอมใส่
ตัวนี้เล็กไป
โอ้ยฟีดฟีดฟีด
มันติดแพมเพิร์สมันติดแพมเพิร์ส
นี่นี่นี่โอ้โห มันใส่แล้วมันหล่อเลยเว้ย โอ้โห ดึงป้ายด้วย อ่ะกินน้ำกินน้ำอ่ะชื่นใจกินน้ำมะพร้าวก่อน โอ้ชื่นใจชื่นใจ ดูดดูดดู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 ดก่อนดูดก่อนดูดดูดนิดนึง อ่ะดูดดูดูดน้ำมะพร้าว
น่าจะได้
โอ้โห
ใส่กับแพมเพิร์ส
ไปใส่หน้าร้อน
โอเค มาให้พ่อมา พอแล้ว
ใส่กัน